พี่มิจฉาชีพโทรศัพท์มาสักเท่าไร
ค่ะ
แต่ส่วนของนกเนี่ยครับ
ค่ะ
จะเจอตลอดเลย
อืม
ทั้งที่เราก็อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
แต่เจอไม่เหมือนกัน
เป็นเรื่องของบุญทำกรรมแต่ง
ครับ
ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดี มันก็จะรอด
ครับ
สองแต่ถ้ามันมีเคราะห์กรรมที่จะต้องชดใช้ มันก็ต้องเสียโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
มันเลยบอกไม่ได้ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเรายังเห็นว่าช่องทางที่เขาหลอกส่วนใหญ่มันจะหลอกเพราะหลอกล่อให้เราเกิดความโลภ
ครับคุณแม่
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว แค่รับสายกดไปรับเนี่ยก็สามารถดูดเงินได้แล้ว
อืม อ๋อ
แม่ก็เลยมามองในเรื่องของว่า ทำไมคนพวกนี้ถึงแค่รับแล้วก็โดนดูด
อืม
มันก็เลยเห็นขึ้นมาว่าบุญไม่พอ
ครับ
กับแรงกรรมที่เขาจะต้องชดใช้
เพราะเหมือนจะป้องกันยังไง
ดวงชะตามันต้องเสีย
ป้องกันยังไงก็ป้องกันแทบจะไม่ได้เลยนะครับคุณแม่
ถูกต้อง เพราะนั้นมีทางเดียวเท่านั้น ต้องมีความเขาเรียกว่าต้องสำรวมระวังใจ ให้ไม่คิดร้ายกับผู้อื่น
อืม ครับ
แล้วยิ่งข่าวที่มันชักจูงให้เราจะคิดร้ายกับคนอื่นเนี่ย ต้องระวังให้มาก
โอ้
อย่าคิดร้ายกับผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะทำถูกหรือผิดที่เราเห็น สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่เพียงผลกรรม
ครับ
ผลกรรมของคนที่กำลังจะได้รับกรรม มีเคราะห์มันจะต้องรับสูญเสีย
อืม
เช่นเดียวกับคนที่เคยจับย่วงล่วงเกินคนอื่น จะต้องผิดพลาด ก็
อืม
จะเป็นคนก่อเหตุ
พอคุณแม่บอก
เนี่ย ผู้ก่อเหตุกับผู้รับผลเนี่ย
มบรรจบกัน
แรงบุญและแรงกรรมอ่ะมันจะมีคลื่นกระแสดูดให้มาบรรจบพบกัน
อืม ครับ
โดยอัตโนมัติ เพราะนั้น
อืม
เราต้องระวังจิตเสพข่าวพยายามอย่าให้จิตคิดล่วงเกินใคร
ครับ
เราอย่าเพิ่งสรุปกันแค่เห็นในวันนี้ เพราะในอดีตเราไม่รู้ว่าเขาอะเบียดเบียนกัน
อืม จริงครับ อืม
มากี่ภพกี่ชาติแล้ว
ครับคุณแม่
แม่ก็ไม่กล้าล่วงเกินคนที่ถูกดูดเงิน <laughs> ไป หรือคนที่มีข่าวสารพัดเรื่องราวที่เห็นในสื่อ
อืม
แต่สิ่งที่แม่เพียรที่จะเจริญให้มาก แล้วก็ไม่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ คือถ้าได้เห็นข่าวอะไรที่ไม่ดี ก็จะทำสมาธิแล้วแผ่ทั้งสองฝ่าย
ครับ
ให้เขาเลิกผูกเวรต่อกัน
อืม
เพราะนั่นหมายความว่าเราจะไม่มีส่วนเป็นการไปก่อเหตุที่ไม่ดี
ครับ
ในอนาคต ถ้าเราไม่ไปจับย่วงล่วงเกินคนที่เขาผิดพลาด
อืม พอคุณแม่
เพราะเขาเพิ่งก่อ